Day to you. Happy birthday, happy birthday.
ครับ
Happy birthday to you.
โอ้ย
ช่วยกันร้องเลยค่ะ ช่วยกันร้องเลย Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday to you. เย
ขอบคุณครับ ขอบคุณค้รับ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณกั้งได้เป่าเค้กก่อนนะคะอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน จะบอกว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยใกล้กับวันคล้ายวันเกิดของคุณกั้งนะคะในวันที่
ใช่แล้วครับ
30 ที่จะถึงนี้
30 ตุลาครับผม
พูดง่ายๆว่าพวกเราคือ กลุ่มแรกที่ได้เซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับคุณกั้งเดอะสตาร์ปรบมือหน่อยเลย เป็นกลุ่มแรกเลยที่เซอร์ไพรส์ให้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะ
งั้นขอพรครับผม ขอพรนะครับผมขอพรกับทุกๆคนนะที่นี้เลยนะฮะก็เป็นกลุ่มแรกอย่างที่บอกจริงๆครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากนะฮะก็ขอให้พวกเรามีกิจกรรมสนุกๆแบบนี้แล้วก็ได้เจอกันอีกนะครับขอบคุณมากครับ
เย้
ขอบคุณมากครับ
นะคะเดี๋ยวให้ทางลอตเต้ค่ะพี่เจฟของเรานะคะได้อวยพรนิดหนึ่งเชิญค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่เจี๊ยบ
พี่และทีมงาน พอรู้ว่าเราจะมีงานที่จะมาวันนี้ที่หัวหินก็เลยคิดว่าเอ๊ะก็เลยเข้าไปดูว่าประวัติน้องเป็นยังไงอันดับแรกก็รู้ว่าอ่ะน้องชอบสีแดงใช่ไหมคะแล้วก็
ครับผม เป็นคนเกิดวันอาทิตย์ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ชอบดอกไม้คือดอกอะไรคะ ดอกกุหลาบเอ
เก่งจัง ครับ
แล้วก็ที่มีเซอร์ไพรส์ birthday ให้น้องวันนี้เพราะว่าน้องจะมีอายุครบ 20 ปีนะคะในวันที่
ครับ
30 ตุลาค่ะก็เลยพี่ก็ ขอเป็นตัวแทนพวกเราทุกคนนะคะ ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น้องกั้งนับถือจงปกป้องคุ้มครองน้องให้มีความสุขทุกวัน
ครับผม ครับ
แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงกายพร้อมใจพร้อมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามากับเมื่อเราตอนอายุจะ 20 นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งละครเรื่องแรกคือเรื่องอะไรคะ เยี่ยม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามาวินแสดงว่า
โอ้
นะคะ
ขอบพระคุณครับ
นะคะ
อากาศปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วยนะคะตัวแทนจากลอตเต้ค่ะน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะเซอร์ไพรส์กันแบบว่าไม่ทันตั้งตัวนะคะไม่รู้ทั้งพวกเราทั้งแฟนคลับแล้วก็คุณกั้ง
นี่เมื่อกี้เดินกลับ
เดินกลับแล้ว
<laughs> จะเอาไมค์ไปคืนแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวด้านบนนิดนึงค่ะคุณกั้งด้านบนเลยค่ะ
ครับ ได้ครับ ขออนุญาตนะฮะ
น่ารักมากเลยนะคะแล้วจะบอกว่าจริงๆ